Camp Cafe by Jack Packer ทางเข้าร้านแจ็คน้ำตกขุนกรณ์ครับ บนสะพานเหล็กแบบนี้ครับ ธรรมชาติสวยมาก นี่เย็นๆครับน้ำตก ร้านอยู่ตรงนู้นครับ มีน้ำจากน้ำตกไหลลงมาเลยครับจากทางนี้ครับ เดินเข้ามาดูในร้าน ทานกาแฟบรรยากาศแคมปิ้งครับ ข้างแม่น้ำขุนกรณ์ ตัวร้านครับ ทำเป็นลักษณะแคมป์ เมนูขนม คุกกี้ บรรยากาศข้างแม่น้ำครับสวยงามมาก บรรยากาศร่มรื่นครับนี่ ไปแช่เท้ากับน้ำเย็นๆโต๊ะกลางน้ำครับบรรยากาศดี มีน้ำตกเล็กๆให้ดูด้วย ได้กาแฟมาแล้วครับลาเต้เย็นครับกับบรรยากาศริมน้ำเป็นสวยๆแบบนี้เย็นๆ นักเก็ตไก่ครับได้เลยครับ ทานให้อร่อยนะครับ Enjoy your eat ครับ บรรยากาศในแคมป์ครับนั่งได้หลายมุม นี่ก็จะร่มหน่อย มีเป็นโดมเลยครับนี่แต่งสวยมาก มาข้างในก็ไม่มีแดด นี่มีพัดลมเล็กด้วย มีไดโนเสาร์ด้วยครับ ชิงช้าให้นั่งเล่นครับเอาเท้าหย่อนน้ำ เสิร์ฟกลางน้ำ รอบต้นไม้ด้วย